บอสบิ๊กโพสต์ด่วนๆ มื้อสันวันดีได้รับข่าวดีขนคิงลุกซู่ค่ะพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอนค่ะพี่น้อง เมื่อบอสบิ๊กคุยกับทนายคดี 5 ล้าน อาการคุยก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ๋ย ดูอาการบอสบิ๊กเด้อ คุยกับทนายค่ะพี่น้อง จะเชื่อมโยงกันบ่กับบอสบิ๊กโพสต์บอกว่า มื้อสันวันดีได้รับข่าวดี ขนคิงลุกซู่ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ด่วนไหมฮะ <laughs> ว่า เดี๋ยว ว้าว ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ โอ้ย ดีใจมาก ข้าวแซ่บ ยิ้มเป้ย <laughs> อาลาภาษา อัสบะ อัสบะ อัชชบะ อัปสอัปอัป โอ้ย วันนี้ข่าวดีนะจ๊ะ วันนี้ข่าวดีนะจ๊ะ <laughs> บุญละบ่สมอ้าย ขึ้นไปปวดดวงแด พ่อฮักแท้แต่ว่าอ้ายบ่โสด โอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษ หวี ตะยาน ตะยาน คุณแม่บาป
หลังจากทางบอสบิ๊กค่ะพี่น้องได้ลงคลิปนี้แล้วนะคะเนาะ ชาวเน็ต FC ต่างบอกนะคะว่า ดีแล้วน้องบิ๊ก คนไหนไม่เห็นค่าเรา เราก็ไม่ต้องให้ค่ามัน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ผักอีเลิศก็บ่เลิศปานนี้ เพิ่นว่าเลิศมากๆ เลยจ้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในสมองพังๆ มีแต่จุดๆ ต้องไม่ใจอ่อนแล้ว เหลี่ยมเยอะเกิน ว่าซั่น นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนาะค่ะเนาะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าไว้หน้าดาราสาวหน่อย เขาเป็นดารา ว่าซั่น ดูไม่ออกเลยจ้า ขอให้เป็นข่าวที่ดีนะคะบอส ดีใจกับบอสบิ๊กค่ะ ดีใจมากๆ นะคะ มื้อนี้อีแม่ก็ดีอกดีใจ อิ่มอกอิ่มใจแทนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ ว่าซั่น
คอมเมนต์ต่อมา
เพิ่นบอกว่าจะได้ลูกมาเลี้ยงเองบ่น้อ ขอให้เป็นเรื่องนี้อีหลีเด้อ มักหลายเด้อเบะปาก ขอให้โชคดีนะคะ เป็นข่าวที่ดีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ใดๆ แล้วนะคะ ชาวเน็ต FC บอกว่าก็ขอให้ได้ลูกมาเลี้ยงนำแหน่เด้อ ว่าซั่นนะคะเนาะ ชาวเน็ตหลายๆ คนก็เชียร์ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่เพิ่นโพสต์ว่ามื้อนี้มื้อสันวันดีได้รับข่าวดี ขนคิงลุกว่าซั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็มีคลิปทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุยกันกับทนายค่ะพี่น้อง คดี 5 ล้านยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ บ่แม่นลาวได้รับข่าวดีแล้วบ่จ้า มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง บอกว่าหักเหลี่ยมคนมั่นหน้าให้มั่นลงได้แน่สิ จะได้จบเร็วๆ เพิ่นว่าอนาคตน้องนาริตะกับน้องโตเกียวต้องได้มาอยู่กับพ่อบิ๊กที่ขอนแก่นแน่เลย เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าอยากใส่ใจอีกแล้ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเจ้ากล้าสาบานบ่ มาจุดธูปสาบานกับข้อยบ่ เสียงนี้ลอยมาทันที ว่าซั่นค่ะ คำสาบานของไผกันแน่ที่เป็นจริง ยินดีด้วยนะคะ บอสบิ๊ก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอะไร ว่าเขาจังซั่นจังซี่ ออกไลฟ์เสียๆ หายๆ บ่ขอโทษออกสื่อ ท่านแต่ศาลที่เคารพยาวๆ FC ดีใจคัก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ไวน์กะนะ รสชาติเป็นตาแซ่บแท้มื้อนี้ เพิ่นว่า ให้จุดๆๆ มั่นต่อไป ว่าซั่นค่ะ ใดๆ แล้วชาวเน็ต FC ก็ต่างเป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะ ค่ะ นางคนนี้เป็นคนไร้จิตสำนึก ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี คนมั่นหน้ามั่นโหนกมันจน เพื่อนร่วมวงการไม่ชอบสักคน มีแต่คนศีลเสมอกันเท่านั้นที่ชอบนาง อันนี้คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตเด้อค่ะเด้อ เขาเคยผิดไหมคะ คิดย้อนกลับไปสมัยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นั่งไลฟ์แล้วร้องไห้ไปด้วย โอ้ย อีแม่เหลือโตนคัก พออีกช็อตสาบาน อันนี้กะเรื่องจริง เจริญก้าวหน้าอย่างเห็นๆ คิดดีทำดี สิ่งดีๆ จะเข้ามาเด้อ บักหล่าบอสบิ๊กนะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กจ้า นั่นแหละคุณมาถูกทางแล้ว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ต FC คอมเมนต์ก็หลายหลายค่ะ มื้อนี้หยิบยกตัวอย่างนะคะพี่น้อง บางคอมเมนต์มาเว้ามาอ่านสู่ฟังนะคะ มาฟังต่อค่ะ เพิ่นบอกว่า คุกกี้รันแน่ๆ เพิ่นว่านะคะเนาะ ทีแรกดูนางก็เฉยๆ นะ พอดูไปนานๆ รู้ว่านางทำตัวแย่ๆ ลงทุกวัน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง สมแล้วที่นางไปแสดงละคร นางไปถูกทางแล้ว ว่าซั่นค่ะ นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สำนึกกี่โมงสาว ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความมั่นของนางจะทำให้นางติดคุกได้นะ ผิดขอโทษจบ ไม่ใช่ทำตัวเหมือนถูกกระทำตลอดเวลา ผิดก็ยอมรับผิด นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตเข้ามาแนะนำเนาะค่ะเนาะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รักทนายฟาง ดูๆ ไปเหมือนนางไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรเลย พอตำรวจเข้าควบคุม เดี๋ยวก็รู้ มโนว่าตัวเองถูก เป็นฝ่ายถูกกระทำมีอยู่จริง การเพิกเฉยต่อคำสั่งศาล ศาลเขาจะมองว่าไม่สำนึก เหมือนคดีตาพล ศาลตัดสินแล้วแต่ไม่สำนึก โทษมันก็เลยเพิ่มขึ้น กรรมคือการกระทำ ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้ละทำอะไรไว้ได้ รับหมดในชาตินี้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อไปจ้า ค่ะพี่น้อง ช่วยบอกบุญที คือต้องติดคุกเหรอคะ ไม่เข้าใจ เห็นนางมารีเขามีความสุขดีออก ไม่เห็นเขาจะมีความเดือดร้อนอะไรเลย รอดูตอนต่อไป ว่าซั่นค่ะพี่น้อง พากันไปสมัครเป็นนักแสดงช่องแล้ว วงหมอลำยังอยู่ไหมเนี่ย เสียดายวง ว่าซั่น นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตก็เข้ามาตั้งคำถามเนาะค่ะเนาะ ว่าวงยังอยู่หรือบ่นะคะเนาะ ซึ่งล่าสุดนี่แหละค่ะพี่น้อง ทางบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้โพสต์ด่วนๆ มื้อสันวันดีได้รับข่าวดีขนคิงลุกเด้อ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ชาวเน็ต FC หลายคนต่างให้กำลังใจ บางคนก็บอกข่าวดีอีหยังน้อ ข่าวดีชนะคดี 5 ล้านบ่ หรือว่าข่าวดีได้ลูกมาเลี้ยงน้อ แต่ใดๆ แล้วก็อยากให้ทางผู้ใหญ่บ้านได้ลูกสาวมาเลี้ยงเด้อ นาริตะกับลูกชายโตเกียวมาเลี้ยงนำผู้ใหญ่บ้านนะคะ ตอนนี้ชาวเน็ต FC ก็เป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง กะนำข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสู่กันฟังว่าผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า